สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่น ฝันเป็นจริงนะคะ ฝันเป็นจริง งวดประจำวันที่ สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เลขเด่นงวดนี้ฝันเป็นจริง งวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนี้ฝันเป็นจริงเด่นสองกับเก้านะคะ เด่นสอง แล้วก็เก้า นี่ค่ะ สำหรับงวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยจ้า เจ็ดเก้านะคะ ตัวเด่นของเขา อันนี้คืองวดวันที่สิบหกนะคะ เมษายน ออกเจ็ดเก้า ตัวเด่นเขาก็เจ็ดเก้าเช่นกัน ตัวข้างในก็เจ็ดเก้านะคะ เรามาดูตัวข้างในนะคะ ตัวข้างในของ ฝันเป็นจริงนะคะ แต่ละอาจารย์ มาเจ็ด เก้าทั้งนั้นนะคะ ทุก เกือบทุกหน้านะคะที่เข้านะคะ ฝันเป็นจริง โดยเฉพาะ นี่ค่ะ อาจารย์ชาลิติเนาะ มาเจ็ด ล่างมาเจ็ด อันนี้คือเลขเด่นฝันเป็นจริงของ งวดวันที่สิบหกเมษายนนะคะ เรามาดูงวดวันที่สองพฤษภากันเลยจ้า วันที่สองพฤษภาคมอาจารย์ ทัศนีนะคะ ดึงสองกับหกมา อาจารย์ แก้วเพชรดึงหกเก้านะคะ ซึ่งตรงกับอาจารย์เพชรบุรพาเนาะ เก้าหกหกเก้านะคะ สิงห์ขนองห้าแปด อาจารย์ทัศนีสองหกนะคะ สรุปแล้วหน้านี้เด่นหกนะคะ เด่นหก เลขเด่นฝันเป็นจริง งวดนี้เด่นศูนย์เจ็ดแปดนะคะ ศูนย์เจ็ดแปด สรุปจากสูตรเด่นเก้านะคะ งวดนี้เด่นเก้า ซึ่งตรงกับ บนสวยนะคะ บนสวยเขาก็เด่นเก้าเช่นกัน นี่ค่ะ บนสวยเด่นเก้านะคะ อันนี้ สรุปจาก สูตรนะคะ ดึงเก้ากับสามมาเด่นเก้านะคะ น่าจะมาตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ เจาะใจลุงหวังมาเจ็ดเก้านะคะ มาเจ็ดเก้า ล็อกสำเร็จมาสามห้า อาจารย์พุทธอังคารมาเจ็ดห้านะคะมาเจ็ดห้า เลขดาวมาหก เพชรเพิ่ม ดึง เจ็ดเก้านะคะอันนี้หกแปด อาจารย์ชาลิติดึงสอง กับห้ามา งวดที่แล้วก็เข้านะคะอาจารย์ชาลิติ เขาดึงเจ็ดกับแปดมา ออกเจ็ดเก้าตรงนี้นะคะ งวดที่แล้วก็เข้า เลขเด่นเข้าหลายสำนักเนาะ ของอาจารย์ชาลิติแล้วก็อาจารย์ดีเฮงดีเนาะ เด่นดึงแปดเก้ามาที่แอดวงไว้ ชาลิติ ให้เจ็ดแปดมานะแล้วก็ออกเจ็ด หลักเจ็ดก็คือเจ็ดเก้านั่นเอง แล้วทีนี้เรามาดู งวดนี้อาจารย์ชาลิติ ดึงสองมานะคะดึงสองกับห้ามา อาจารย์ดึงสองกับห้ามา ดีเฮงดี งวดที่แล้วดึงแปดเก้า งวดนี้ดึง แปดหกนะคะ ส่วนหน้านี้มักจะเด่นเจ็ดมากที่สุดเนาะนี่เจ็ดเก้า เด่นหก แล้วก็เด่นเจ็ด สรุปแล้วหน้านี้เด่น เจ็ด กับหกนะคะเด่นมากที่สุด ดีเฮงดีเด่น แปดหกนะคะถ้าแปด มีแปดสองแปดหกแปดเจ็ดแปดแปด อาจารย์ชาลิติดึงสองแอดชอบสองห้านะคะ เพราะว่าหลายสำนักนี่เข้ามาสองเนาะ นี่ค่ะ นี่มาสองนะคะในงวดวันที่สองนะคะ พฤษภาคมมาสองแปด มาสอง อาจารย์ชาลิตินี่น่าจะเข้านะคะงวดนี้ งวดที่แล้วก็เข้าเนาะ มางวดนี้แอดคิดว่าคงจะเข้าอีก นี่คือหวยรายวันนะคะหวยรายวัน หวยรายวัน อาจารย์ขวัญใจ อาจารย์เอียดห้วยยอดก็ บอกถูกนะคะมาศูนย์มาเก้า อาจารย์เลืองชัยมาเจ็ด ขวัญใจ คนอยากรวยมาห้านะคะอาจารย์ธีรชนมาห้าสอง ซึ่งตรงกับ อาจารย์ชาลิติเนาะ แต่ว่าหลายสำนักนะคะที่มาสองนะคะ หลายสำนักที่มาสอง หน้านี้ตัวเลขหลายตัว แต่ก็มีเด่นสองเด่นสามเด่นหกเด่นเจ็ดนะคะ เลิกใต้เด่นสี่กับเจ็ด ถ้าเจ็ดมาเอสคิดว่า ศูนย์เจ็ดนะคะ หรือไม่ก็ แปดเจ็ดนะคะเด่น ถ้าเด่นใต้นะคะ อันนี้ เขาก็ดึงเจ็ดมาเช่นกันนี่ค่ะ นี่ เจ็ด ใต้เด่น เจ็ดกับสองนะคะ แต่ว่าหนังสือติ๊กฮีโร่เขาเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดมาร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขเด่นฝันเป็นจริงงวดที่แล้วเข้านะคะงวดที่แล้วเข้า มางวดนี้จะเข้าหรือไม่ ทิศจันทร์เด่นสองกับเจ็ดนะคะ ส่วนใต้เขาเด่นหก หรือจะออกหกเจ็ดเมื่อกี้นี่ออกเจ็ดเก้า หรือเก้าจะติดอยู่ ฟ้าใหม่ใจบุญ เด่นห้า มักจะเข้านะคะ ฟ้าใหม่ใจบุญ ตัวเด่นมักจะเข้า สุภโชค ขุนหาร ขุนหารใต้เจ็ดแปดนะคะนี่ เด่นเจ็ดแปด มาดูอาจารย์บุญจันทร์คลองหนึ่ง อาจารย์บุญจันทร์คลองหนึ่งนั้นเด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดมาเจ็ด เด็กดาวมาห้า ถ้าเจ็ดมาก็มีเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก ถ้าแปดมาก็มีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหก แต่ว่าเลขแปดสองก็มาหลายสำนักเนาะ ส่วนมากจะเด่นสอง เจ็ดแปดมาล่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จาวีมาหกเจ็ดนะคะ ส่วนใต้มาสี่สาม หน้านี้เด่นเจ็ด เจาะใจลุงหวังเจ็ดเก้านะคะ หน้าฝันเป็นจริงงวดนี้ งวดที่แล้วฝันเป็นจริงเข้านะคะ งวดที่แล้วฝันเป็นจริงเข้า เดี๋ยวจะเอาให้ชมนะคะ ฝันเป็นจริงเข้า เข้าเจ็ดเก้านะคะ ใต้นี่ค่ะ เด่นใต้มาแม่น แม่นเนาะ ส่วนอาจารย์สัญชัยนะคะ มาเก้า ดึงเก้ามาก็มีเก้าสาม เก้า หก เก้าแปด เข้าเก้าแปดนะคะ อาจารย์สัญชัย งวดที่แล้ว งวดนี้อาจารย์สัญชัยนี่ดึงอะไรมาเนี่ย ดึงห้าลอยมากับเจ็ด ห้ากับเจ็ด อาจารย์ศรีสุดาดึงแปดนะคะ สรุปแล้วเลขเจ็ดแปด แอดคิดว่า มาใต้นะคะ มาใต้เป็นเลขท้ายนะคะ เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือติดจันทร์ ปักหลักสิบบน สองหกนะคะ อาจารย์ยานชุมแพนะคะมาหก มาเก้านะคะมาเก้า ล่างเขาดึงหกมา ก็เลขก็ มา หลายสำนักก็มาหลายตัวเนาะ อาจารย์อนุชาวิ่งหกนะคะ เลขเด่นงวดนี้ ของฝันเป็นจริงมัก ทุกหน้านะคะที่เด่นหกนะคะ ทุกหน้าที่เด่นหก ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขเด่นงวดนี้ ดูดูหน้าสรุปนะคะ ดูหน้าสรุปเดี๋ยวแอดเปิดให้ดูหน้าสรุปนะคะ แต่ว่าที่ไหนก็ ไม่เท่า หน้าสรุป นี่ค่ะอันนี้ชุด ชุดสองตัวนี้เข้า เจ็ดเก้านะคะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าเจ็ดเก้านะคะ มาดูหน้านี้ ท่านคิดว่าจะเข้าตัวไหนคะ เด่นหกกับสองมากที่สุดนะคะเด่นหกกับสองมากที่สุด ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาส่วนเลขติ๊กฮีโร่นี้ศูนย์เจ็ด ของเขาศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะมา แต่ว่าที่แน่ๆนะคะที่แน่ๆเอสก็เอาส่วนมากก็จะเอาเลขหน้าปกมาวิเคราะห์เนาะ นี่ค่ะ ข้างในเลขข้างในหกมาแรงถ้าหกมาแรงก็จะเป็นสองหกนะคะ นี่ สองหก สองเจ็ดนะคะ สรุปแล้วเลขเด่นงวดนี้ก็คือหกนะคะ หกมาแรง รองลงมาก็คือ สองนะคะสอง โดยเฉพาะเลข หน้าปกนะคะเลขเด่นเลขหน้าปกก็คือ สองเก้านะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขเด่นฝันเป็นจริงงวดนี้เด่น สองเก้า ก็ตรงกับหลายสำนักเนาะเอสก็คิดว่าเลขสองกับเลขเก้า คงจะเข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ